สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำพ้องความหมายนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ เราไปดูคำไทยที่เราใช้กันอยู่นะคะ นักเรียนคิดว่าคำว่ามัคคุเทศก์คำที่หนึ่งหรือคำที่สองที่เขียนได้ถูกต้องคะ เอ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เราไปดูเฉลยพร้อมๆกันนะคะ นักเรียน ค่ะคำว่ามัคคุเทศก์คำที่สองนะคะคำที่มีกอไก่เป็น การันนะคะ เป็นคำที่ถูกต้องนะคะ เรามาดูความหมายของคำว่ามัคคุเทศก์นะคะ มัคคุเทศก์หมายถึงผู้นำทาง ผู้ชี้ทาง ผู้บอกทาง หรือผู้นำเที่ยวนั่นเองค่ะ ค่ะ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้แล้ว หนึ่งเลยนะคะ นักเรียนจะสามารถบอกลักษณะคำพ้องความหมายได้ สอง นักเรียนสามารถค้นคว้าหาคำพ้องความหมายได้นะคะและ สาม นักเรียนจะเห็นความสำคัญของการใช้คำพ้องความหมายค่ะ คำพ้องความหมายในภาษาไทย ขอโทษนะคะ คำพ้องในภาษาไทยเราจะมีคำพ้องรูป คำพ้องเสียง และคำพ้องความหมายนะคะ เราไปดูความหมายของคำพ้องความหมายนะคะ ความคำพ้องความหมายก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกันหรือซ้ำกันนะคะ เขียนต่างกัน อ่านออกเสียงต่างกัน และการใช้จะใช้ในบริบทที่ต่างกันค่ะ ค่ะคุณครูมีตัวอย่างนะคะ คำว่าผู้หญิงนะคะ นักเรียนจะมี คำที่มีความหมายว่าผู้หญิงหลายคำนะคะ เราไปดูนะคะ คำแรกที่คุณคุณครูนำมาฝาก ก็คือคำว่ากัลยานะคะ คำที่สองก็คือนารี สตรี บังออน การดา และกัญญานะคะ คำเหล่านี้เมื่อนักเรียนได้เห็นแล้ว นักเรียนจะทราบทันทีว่าคำเหล่านี้จะแปลว่าผู้หญิงนะคะ ต่อไป คำว่าดอกไม้นะคะ คุณครูมีคำนำมาฝากอีกนะคะว่าคำที่แปลว่าดอกไม้จะมีคำว่ามาลี ผักกา บุปผา มาลา บุหงา และบุษบงนะคะ คำเหล่านี้เมื่อนักเรียนไปอ่านที่ไหนไปเจอที่ไหนนักเรียนจะทราบทันทีว่า คำทั้งหกคำนี้หมายถึงดอกไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่าช้างนะคะ เราไปดูนะคะคำว่าช้างมีคำอะไรบ้างที่หมายถึงช้างนะคะ กุญชร คชสาร คด ไอยรา หัตถี และคชานะคะคำเหล่านี้แปลว่าช้างนะคะนักเรียน ค่ะเมื่อเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะคำพ้องความหมายเป็นอย่างไร คุณครูก็มีของฝากจากครูให้หนูคนเก่งนะคะ ของฝากจากครูวันนี้ก็คือจะให้นักเรียนช่วยกันค้นคว้าคำพ้องความหมายจากคำที่กำหนดนะคะ คุณครูกำหนดให้คำว่าผู้หญิง เดี๋ยวเรามาช่วยกันนะคะนักเรียน หาคำที่มีความหมายว่าผู้หญิงนะคะคำแรกที่คุณครูนำมาก็คือคำว่า นารีนะคะคำที่สองก็คือ การดานั่นเองค่ะคำว่านารีและการดาทั้งสองคำนี้หมายถึงผู้หญิงนะคะ ต่อไปคำว่าดอกไม้ จะมีคำว่าบุตร บุปผา ผกานะคะคำทั้งสองคำนี้จะแปลว่าดอกไม้นะคะ ข้อสามนะคะดอกบัว คุณครูนำคำว่าบงกฎและคำว่าอุบลมานะคะนักเรียนทั้งบงกฎและอุบลจะหมายถึงดอกบัวนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ช้างนะคะ คุณครูนำว่าคำว่ากุญชร และคำว่าคชสารมานะคะคำว่ากุญชรและคชสารคำทั้งสองคำนี้จะหมายถึงช้างนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะคำว่านก คุณครูนำคำว่าวิหก และสกุณามานะคะ ทั้งวิหกและสกุณา เมื่อนักเรียนไปอ่านเจอที่ไหนนักเรียนจะทราบทันทีนะคะว่าแปลว่านกนะคะนักเรียน เป็นไงคะนักเรียนคำพ้องความหมายนักเรียนคิดว่ายากไหมคะ ไม่ยากนะคะนักเรียน เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะนักเรียน ความสำคัญของการรู้จักคำพ้องความหมายก็คือจะช่วยให้รู้จักคำศัพท์มากขึ้นและเลือกนำคำไปแต่งคำประพันธ์หรืองานเขียนอื่นๆได้หลากหลายนะคะ ค่ะวันนี้คุณครูขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ